โอเคเราเราน่าจะ craft ไอ้ avenger emblem นะครับ โดยการใช้ เอ่อ Accessory ใช้เนี่ย Warrior Emblem ก็ได้เนี่ย หรือ นี่นี่ไง Warrior เรามีตั้งเยอะนะครับผม เอามา craft นะฮะ เอามา craft ที่ไหนที่นี่หรือเปล่า ที่นี่หมอชิดหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ต้องไป craft ตรง ตรงนี่ครับกอบลินใช่ไหมนี่ไง avenger emblem นะครับปึ๊บ craft มาแล้วได้ สิบสอง เพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ damage ทุกอย่างบนบนโลกนี้นะครับผม แล้วเราก็ไม่ต้องไปผสมอะไรต่อแล้วนะ จริงๆมันผสมได้ต่อนะครับผม มันจะเอาไปผสมอะไรได้วะ กับไอ้พวก Titan Glove หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เดี๋ยวเราลองดูนะครับผม เอามาผสมกับ Eye of Golem ได้นะฮะ เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ Critical Strike Chance อันนี้ก็กลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ Damage แปดเปอร์เซ็นต์ Critical Strike นะครับผม คิสคิสเอ่อ Celestial Emblem อันนี้สำหรับสายเวทนะฮะ ซึ่งเราก็ เออ เราน่าน่า craft เนาะ มันจะทำให้เราหยิบไอ้ Mana Star ได้ง่ายนะครับ แล้วก็เพิ่ม Magic Damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว แต่ว่าเราต้องมี Celestial Magnet ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เงียบๆไป แต่เราไม่ผสมกับอันนี้แน่นอนครับ อันนี้มันของสาย melee นะ เราจะไม่เล่นสาย melee เพราะฉะนั้นเราต้องรอ Traveling Merchant มาขายไอ้ Celestial Magnet นะครับ เราถึงจะเอา avenger emblem มาผสมกับอันนี้ได้นะครับผม แล้วเราอาจจะ craft avenger emblem อีกอันเพื่อเพิ่ม Damage โดยเฉพาะนะ แต่ว่าของที่ใส่ตอนนี้ก็ผมว่าก็โอเคแล้วนะ มันมันเหมาะสมดีนะผม มันเหมาะสมดี อันนี้เพิ่ม Magic Damage สิบห้า อันนี้ สิบสอง เพิ่มทุกอย่างนะครับ สิบสอง เพิ่มทุกอย่างก็แปลว่าเนี่ยของตีปกติเนี่ยก็เพิ่มด้วยนะฮะเพราะเราจะใส่อันนี้ พูดถึง Traveling Merchant Traveling Merchant ก็มานะครับผม Traveling Merchant ก็มาเปิดขายไหม ไม่ขายนะครับ ทั้งคือทั้งวันทั้งปีเนี่ยแกแม่งไม่เคยขายอะไรที่มันมีประโยชน์กับกูเลยนะ ชอบมาขายแต่ขยงขยะนะครับผม ไม่ต้องการ เอ้ย Turtle Shell นี่ เดี๋ยวพี่ขอเก็บของก่อนนะตอนนี้ ขอเก็บของก่อน Sorcerer Emblem เก็บใส่ chest ไปครับ นะฮะ เก็บใส่ chest ไป แล้วก็ยาที่เหลือครับ เดี๋ยวเราก็เก็บใส่ chest เหมือนกันนะฮะ อ่า potion นี่ไง ปึ๊บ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 เพราะว่าอยู่ไปมันจะรกของนะ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปป่านะฮะ เราจะไปป่ากันแล้วนะจ๊ะเด็กๆนะจ๊ะเด็กๆ แล้วก็โซนะครับ Soul Society นี่เก็บไว้ก่อน อาจจะได้ใช้ในคราวหลังนะครับ ยา mana ไม่ต้องมีติดตัวตลอดหรอกครับ ก็เอาใส่ piggy bank ไว้เนาะ สักนี่เท่านี้ เท่านี้พอ เท่านี้พอเราคงไม่ใช้ของเวทอะไรมากนะ ส่วนใหญ่ของเวทก็ใช้กับบอสนะครับผม ตอนนี้เป้าหมายของเราคือไปขุดแร่เขียวที่ป่าดิบนะครับผม ซึ่งเป็น topic เป็นเอ่ออะไรที่ง่ายมากสำหรับเราตอนนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวขอมากดก่อน ขอมากดก่อน วิ่งวิ่งวิ่งอ่า แล้วก็เรียกสมุนอีกตัวบรึบนะ Queen Spider Star เราก็ยังเก็บไว้อยู่นะครับ อ่า เราจะรวยกันแล้วเว้ย รวยอีกครั้งในเกม Terraria อีกรอบแล้วเนี่ยนะฮะ แป๊บๆก็มาถึง เจ้า เจ้าบอสตัวนี้แล้วนะฮะ ช่วงนี้พวกของสายเวทก็จะมีเยอะมากขึ้นนะครับ ทำให้เรามีหลายทางเลือกในการเล่น นะ แต่ส่วนใหญ่ผมตอนนี้ก็ใช้แต่ crystal storm นั่นแหละเนาะ แล้วก็มูลอดนี่ครั้งนี้นี่ผมอาจจะพยายามสู้ด้วยตัวเองนะฮะ หรือเปล่านะ มีน้องแม่งมาท้าครับ บอกแน่จริง ฆ่าคนเดียวดิอะไรพวกนี้นะ ไอ้พวกเด็กกระโปรงนี่แม่งน่ารำคาญนะครับผม อ่า ทางลงอยู่ด้านขวาไปอีกนะจ๊ะ เทปนี้นิ่งๆครับผม นะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยโวยวายอะไรเท่าไหร่ฮะ แล้วแต่ แล้วแต่อารมณ์เวลาที่ถ่ายนะครับ วันไหนอารมณ์หื่นแล้วเด็กน้องๆเตรียมตูดไว้ให้ดี วึบนะ แร่เขียว เออ เราแม่งลืมเอาไอ้ ไอ้ยา เอาลืมเอายาเหลืองมาครับ ยาเหลืองยังไม่ใช่น้ำมันเหลืองนะ มีอยู่ในนี้ปะไม่มี fuck me fuck me โอเค แต่แร่เขียวก็ไม่ได้หายาก อ้าว เจออีกแล้ว life fruit บิงบอง บิงบอง บีบีบีบอง มีไหมเอ่ยแถวนี้ ตอนนั้น ตอนที่กูไม่มีที่ขุดนี่คือเห็นเพียบเลยนะ พอที่ขุดมาเนี่ย อยู่ไหนกันบ้างแล้ววะ เออ เดี๋ยวนะ หลังจากเราฆ่าแพนเทอร่าแล้วเราถึงค่อยไปลง dungeon ใช่ไหม น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า dungeon ก็จะมีพวกมอน ยากๆ ทำให้เรา น่าค้นหา loot เฟี้ยวๆมากขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ขอมาป่าเฉยๆก่อน เอ้าผึ้งอีกแล้ว เอาหายไปไหนวะผึ้ง เออ นี่ไงครับ เจอแล้วครับ แร่เขียวนะฮะ มาเลยแร่เขียว โอ้โห คลิปที่ผมไปขุดแร่เขียวของซีรีส์ที่แล้วนี่ได้วิวดีนะครับ ไม่รู้ทำไม ไม่รู้ทำไม มันก็แค่ขุดแร่เหมือนกันปะวะ นะฮะ แต่สำหรับคนที่กดข้ามมาดูช่วงนี้ของคลิปนะครับ ที่ขุดที่คุณต้องมีอย่างต่ำในการขุดแร่นี้ก็คือ เอ่อ Pickaxe Axe นะครับ แล้วก็ตัวกูเป็นอะไรมันทำไมมัน มันเป็นงึมงึมงำงำมันเป็นดึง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 มันเป็นดึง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 ต้อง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 จังซีมันต้องถอน เก่าแล้วนะเพลงเนี้ยปสามอะ พอๆกับอะไรฟ้องครูอังคณา <coughs> ปสามโอ้ตายแล้ว เฮ้ย รูปปั้นราชินีเก็บไว้เลยจ้า แล้วอันนี้มีอะไร อันนี้กูเอาหรือยังเนี่ย น่าจะเอาแล้วนะ มีทางมาอย่างเงี้ย ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมไม่ไม่นั่นไง ไปแล้ว ไปเสียแล้ว มีอะไรอีก ไหนว่าแร่ อาจต้องอยู่ข้างใต้ ยิ่งอยู่ใต้ดินลึกๆแร่น่าจะเยอะนะครับแร่นี้นะ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้แค่การคาดเดานะไม่ได้เป็นข้อมูลจริงแต่อย่างใดมีห้องให้เราไปเปิดเล่นอยู่แล้วครับขุดไปเลยฮะ แถมที่ขุดอันนี้ก็ขุดไวขึ้นเป็นล้านกองเลยนะครับผม ชอบอะรักเลย ไหนกองจ๋า เปิดกายาให้พี่หน่อย เปิดให้พี่หน่อย ปึ๊บ เปิดมานะครับ เอาเคยเปิดไปแล้วมีแต่ขยะ Agitator Arrow เราเคยเก็บเอาไว้นะครับ Visibility อันนี้อาจจะเอาไปเล่นได้นะฮะ แค่นี้แหละ เอาแค่นี้ โอ้เชนนี้เราเคยเปิดไปแล้ว แต่จำได้ว่าแร่เขียวมีเพียบเลยในป่า มีแบบกองเบอร์เฮิมนะครับ กองเพิ่มซึ่งเราหาไปเรื่อยๆก็น่าจะเจอนะครับผม เอ้า torch หมดอีกแก โอ้เซ็ง เอ้ยไม้เราก็ใกล้จะหมดแล้วเนี่ย ตายแล้ว หนอน ดีนะครับ เวลาเรามีไอ้ ไอ้ frostbite debuff เนี่ย เวลาโดนมอนอะไรมันจะ เราจะได้เห็นนะครับว่ามันไปทางไหน ได้ Nature Gift นะครับ ไม่ใช่กาแฟนะครับผม เป็น accessory ซึ่งเราไม่ต้องการ นะ อ้าวหัวใจ หัวใจก็เอาไป ทำ lantern ได้ครับ มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ นะ อัปเดตแต่ละอย่างที่ผ่านมานี่เหมือนจะพยายามทำให้ ไอเทมแต่ละอย่างมีประโยชน์อย่างมากที่สุดนะครับผม และไหนว่าแร่เขียวกูเนี่ยฮะ นี่ไง เอาอีกแล้ว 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 นี่เห็นไหมครับ มันเข้าไปข้างในเราก็ยังเห็นสีฟ้าอยู่ได้ เพราะว่าโยโย่สุดเฟี้ยววันนี้นี่เองนะฮะ ผมคิดว่า Hellfire ไอ้ ไอ้โยโย่ที่ได้มาจากนรกจะดีกว่าซะอีกนะเมื่อก่อน เพราะว่าในนรกอ่ะ มันเหนื่อยนะ เล่นข้างในนรกอ่ะ ทุกอย่างมันยากหมดเลยครับ แต่ว่าใน biome หิมะเงี้ย คือมันอยู่บนผิวดินนะครับ หาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ดันมี damage มากกว่าซะงั้น ทำไมเป็นงี้วะ ก็ไม่โกรธหรอก แต่แม่งไม่แฟร์ไง แม่งไม่แฟร์ เล็กๆน้อยๆเราก็เอาครับ แร่เขียวนะ บ้านกูจนครับผม แล้วก็ต้องดูนะครับว่าตรงไหนมี บอสดอกไม้ให้เราฆ่านะผม ชุดที่ทำเนี่ยก็ต้องเป็นชุด ชุดเวทใช่ไหม ต้องใช้ชุดคอร์ไฟเหรอวะ กูได้ยินเสียงหนอน โอ้ ก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่ มาดีหนอน มึงมา มึงแน่จริงมึงก็มา โอ้ ก้อนใหญ่มากเลยครับ โอ้โห เพียบ เฮ้ย อะไรนี่อะไรเนี่ย มาจากไหน มาจากไหนกลับไปทางนั้น ได้ออเท่าไหร่หกเก้าไม่พอครับ อย่างต่ำนี่ผมว่าน่าจะสามร้อยนะแร่ในการทำชุดชุดหนึ่งอะ ผมไม่แน่ใจ อุ๊ยอุ๊ยเอาอีกแล้วไอ้เชี่ยเนี่ย ทุกวัน เนี่ยลงไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องระวังแล้ว เพราะว่า เผื่อมอนแม่งมาลุมเยอะนะครับผม เดี๋ยวเราปล่อยแมงมุมน้อยกอใจข้างล่างนะครับ แล้วก็เรียกสมุนไปข้างล่างฮะ ไปจัดการแม่งที เกลียดมากมอนตัวนี้ ทำอะไรก็แข็งครับ ยิ่งมอนมาลุมรัวๆนะ โอ้โห ตายห่าตายโหง นี่นี่สลามสลาม ง่ายเหลือเกินว่ะ ของซีรีส์ที่แล้วทุกอย่างฆ่าเราเลยครับ คือโดน โดนไอ้พวกผึ้งทีหนึ่งอะตัวละร้อย damage เงี้ย โดนสี่ทีก็ตายแล้วไงตอนเนี้ย ไอ้เลือดเราแม่งสี่ร้อยยี่สิบครับ แปงแป้งปังแป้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 งปังแป้งแป้งปอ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 ง อุ้ยอุ้ยถ้าไม่ยิงนี่ไม่เห็นเลยแหละ มาแล้วเต่า มาอีกแล้ว ใคร ใครเรียกร้องมึง ใครเรียกร้องมึง ฟึบ อ่ะ ขุดกันต่อ เอามาถึงนรกเลยครับ กำ อ่ะ ขุดแนวนี้ไปแล้วกันเนาะ มันต้องเจอบ้างดิวะ ในนรกเนี่ยฮะ มันต้องเจอบ้างสิ อุ้ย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  ไม่เอาครับ นรกแม่งมีตัวยิงหนึ่งร้อย damage ครับ เราไม่เอานะฮะ ตรงนั้นมีแร่เขียว ฉันเห็นอยู่ข้างล่าง ซึ่งจะผ่านไปก็ต้องทำลายไอ้รังผึ้งหัวอวยนี้นะครับ โอ้ โดนกันหน่อยเดียวก็ตายแล้ว ง่ายๆ โห นี่โตเยอะมากเลยดูดิ โอ้ย มันสุขใจเหลือเกินเวลาเจอแร่เพียบๆแบบนี้นะ ถ้า dungeon นะครับ ถ้าใน dungeon เนี่ย มีไอ้ ไอ้ตัววิญญาณอะไอ้ตัววิญญาณลอยออกมาจากมอนที่เราฆ่าแล้วอะ เราก็จะทำชุดนั้นครับ specter นะครับ ชุด specter เป็นชุดสายเวท hard mode นะครับผม <coughs> ซึ่งในที่สุดก็ได้เล่นแนวนั้นสักทีนะ ถึงแม้ตลอดเวลานะครับ เราจะใช้โยโย่ก็ตาม แต่กูจะเล่นแบบเนี้ยไม่ไลฟ์ป่ะ จริงๆถ้าไลฟ์ก็จะน่าจะดีนะฮะ ตอนพวกนี้ แต่ว่าเราต้องมีตอนธรรมดาบ้างครับ เพราะ เพราะว่าไลฟ์หนึ่งชั่วโมงเนี่ย คือปกติคนดูอ่ะ เขาเข้ามาดูอ่ะ เขาแม่งเลื่อนดูไปมาประมาณห้านาทีแล้วเขาออกครับผม แล้วมาเป็นคลิป คลิปไลฟ์ย้อนหลังนี้นะฮะ มันหนึ่งชั่วโมงเนี้ย คนมันเห็นมันก็กดเข้ามาดูแบบห้าวิแล้วก็ออกแล้วครับ มันไม่ค่อยดูกันครับผม นะ เพราะนั้นเราจะเหนื่อยไปเยอะๆทำไมนะฮะ ในเมื่อผลที่เราได้มา มันไม่คุ้มค่านะครับผม ไอ้พวกผึ้งพวกนี้ ไอ้พวกผึ้งพวกนี้ แถวนี้มันควรจะมีแร่เยอะดีวะ ก็คิดซะว่าหาหัวใจทองไปด้วยแล้วกันครับ คิดโลกในแง่ดีนะ นี่ไงเจออีกแล้ว จะทำฟาร์มก็ได้นะ แต่ฟาร์มมันนาน นะฮะ กว่าจะได้แบบนี้ต้องใช้เวลาสักเท่าไหร่ ของยังไม่เต็ม ของยังดีอยู่ ของยังดีอยู่ นะครับ <coughs> ผมแม่งอยากเล่น ไอ้ Terraria Otherworld ว่ะ มันไม่ยังไม่ออกสักทีเนี่ย แล้วก็ยังไม่มีประกาศด้วยนะว่าจะออกวันไหนนะครับ คือเขา คือเกม Terraria มันออกช้าเนี่ย คุณต้องเข้าใจนะฮะ เพราะว่า Developer เขาอยากให้คุณภาพของเกมเนี่ย มันเต็ม มันเต็มเปี่ยมนะครับ มันเต็มที่แบบมีบั๊กให้น้อยที่สุดนะฮะ หรือไม่มีบั๊กเลยอะไรพวกนี้ ซึ่งเราก็ต้องเข้าใจครับ แล้วก็อดทนรอนะฮะ ซึ่งคนส่วนใหญ่แม่งชอบโวยวายครับผมนะฮะ ยิ่งไอ้พวกคนเล่นในมือถือนะ คือแบบ มึงไม่เล่นในคอมล่ะ จบ หรือไม่มีคอมนะ คือคอมมันดีกว่ามือถือแล้ว มือถือมันแค่นั้นน่ะ คือมันไปที่ไหนด้วยก็ได้ แต่แม่งทำได้กากกว่าคอมนะครับ คอมแม่งทำได้ทุกอย่างบนโลกนี้นะครับผม พี ซี Master Race นะครับผม และน้องๆที่ชอบมาถามว่าในมือถืออะไรพวกนี้มีหรือยัง กูก็ไม่รู้ กูไม่ได้เล่นในมือถือ เล่นในคอมให้ดูอยู่เนี่ย เออ ปฏิโท แสงถ้าเราปรับเป็น trippy นี่จะสวยปะวะ ผมชอบ trippy มากกว่านะ trippy นี่ไง เนี่ยแสงมันก็สว่าง แล้วก็แสงดูละมุนละไมด้วยเนี่ย แถม frame rate ก็โอเคนะผมว่า เออ ใช้ trippy ดีกว่า เพราะตอนนั้นมีน้องมาถามมาถามว่าใช้แสงอะไร เขาบอกเหมือนไม่ค่อยชอบแสงนี้มั้ง กูเลยปรับให้ นะ ขึ้นไปข้างบนมันเป็น biome สีฟ้าๆนะครับ อย่าไปยุ่งเลยครับ เอ้ย ไอพวกนี้นี่เนาะ I'm so glad we do ดูดิ ดูดิ แสงมันสว่างมากอะ trippy อะ แสงมันไม่ละเอียดเท่า เท่า color นะ แต่อันนี้มัน มันสว่างกว่า ผมชอบกว่านะฮะ โอ้ คุณมาโดนแร่เขียวเต็มเต็ม อืม เต็มปากเต็มคำ มันช่างอร่อยล้ำเหลือเกิน ขุดไปอีกครับ ขุดไปอีก แร่พวกนี้ แร่มิติวอะไรพวกนี้นี่คือเราไม่ใช้นะฮะ เราก็ปล่อยทิ้งไปครับ ทั้ง ทั้งที่เมื่อก่อนนี่คือแบบใจหายใจฟั่มนะ ในการเจอแร่ครั้งหนึ่ง นะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรตกใส่ ไอ้ slate block อีกแล้ว ตรงนี้มัน ตรงนี้มันออก มันออก jungle แล้วนี่หว่าเนี่ย หนอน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  Traveling Merchant ไปแล้ว แปลว่าตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้วครับผมนะ Traveling Merchant จะหายไปเมื่อหนึ่งทุ่มนะครับ ก็คือเริ่มเป็นตอนกลางคืนนั่นเอง ไหนเอ่ย มีแร่ชั้นอีกไหมเนี่ยมันมองได้ง่ายขึ้นเยอะเลยเนี่ย กูใช้แสง trippy ดีกว่า เวลาจะเล่น ตั้ง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป กูจะใช้ trippy trippy อีอีอี trippy อีอีอี ตรงนี้เป็นรังผึ้งครับ จะฆ่าเล่นก็ได้นะ แต่รำคาญบอสนะฮะ แม่งบินไปมาครับผม เสียเวลาเวลา ปึ๊บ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  โอ้ เจออีกแล้วแร่ใหญ่ แต่รังผึ้งนี่น่ารำคาญจริงครับ ผมเพิ่งรู้ว่ามีรังผึ้งในเวอร์ชั่นเดี๋ยวนี้ด้วยนะฮะ ปกตินี่ไม่เคยเลย ไม่เคยรู้เรื่องครับ ไม่เคยรู้เรื่องเลยนะฮะ อยากช่วงนี้ก็อยากกลับไปเล่น Minecraft นะฮะ คิดถึงนะผม แล้วก็เวอร์ชั่น หนึ่งจุดศูนย์ ออกมาแล้วนะ Minecraft เป็นเวอร์ชั่นที่เปลี่ยนอะไรไปเยอะมาก มี mod มีม็อบใหม่นะฮะ มีศัตรู มีสัตว์ธรรมดาใหม่นะครับ มีอาวุธใหม่นะฮะ ธนูก็มีแบบธนูติดพิษแล้ว มันเป็นของเหมือนลง mod เลยอะ ปัจจุบัน Minecraft ตอนนี้นะ แต่มันก็คือเพิ่มมาได้เรื่อยๆไงเกมเนี้ยเนาะ ตอนนี้ที่เพิ่มมามีหมี polar ครับ หมี polar bear ฮะ อยู่ใน biome หิมะนะครับผม อย่าเข้าไปใกล้มันไม่งั้นมันจะโกรธนะครับผม เป็นคล้ายๆพวก Enderman หรือว่า ไอ้ zombie pig กันแหละ ที่เราต้องไปทำอะไรให้มันโกรธก่อน มันถึงจะโจมตีเรานะครับ ไม่งั้นถ้าอยู่เฉยๆมันก็ไม่ทำอะไรเรา แต่ <laughs> ตอนนี้เราเล่น Terraria อยู่นะครับ แต่คนที่เล่น Terraria แม่งก็ต้องน่าจะเคยเล่น Minecraft มาก่อนดีวะผมว่าใช่ไหม มันต้องมีเคยเล่นบ้างเหรอวะ เออลาวาไอ้ obsidian ครับ เราต้องใช้นะฮะ จะได้เอาไป craft กับไอ้ cobalt shield สักทีนะ นี่ก็ปล่อยเหงามานาน cobalt shield เจ๋อโอ้โอมีสปอร์เห็ดล่องลอยมานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูนี่หนีด่วนเลยครับแถวนี้นะฮะ อยู่ไม่ได้ มาอีกแล้ว เข้าเข้าด้านขวานี่มา biome ป่าต่อ ออกด้านซ้ายนี่มันออกไป biome ธรรมดาแล้วครับ ขอรถไฟ อุ้ย โอ้โห อุ้ย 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 เป็นร้อย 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 เนี่ย อย่างรัว อย่างรัว ข้างล่างนี้มีแร่เขียวให้ฉันไหม รังผึ้งนี่มันใหญ่จังเนาะ obsidian นี่ขุดเก็บไปเล่นๆก็ได้ครับ นะ เราขุดได้ไวอยู่แล้วฮะ ก็ขุดเล่นเลย ยิงอะไรนักหนาวะ หัวใจ เดี๋ยวทิ้งขยะได้แล้วเนี่ย อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ ไม่ต้องการเลยครับ emerald อ่ะ วางทิ้งไว้ นะ สวยงามดี ปึ๊บ โอเค โล่ง โล่ง inventory โล่งแล้ว แล้วมีอะไร อุ๊ย กับดักอะไร อืม โอ้ย ใกล้ตาย ใกล้ตายด้วย โดนอะไรนักหนาวะกู ข้างล่างก็มีกับดักอีกครับ เดี๋ยวเราไปปลดก่อนนะ ปึ๊บ เรียบร้อย ไอหินกลมเอ้ย ไม่ได้กินกูหรอก ไม่ได้รับประทานผมหรอก ตอนนี้เห็น ผมเห็น moon glow สว่างอยู่แปลว่ากลางคืนแน่นอน คอโลไฟอีกแล้ว ได้มาเท่าไหร่แล้ว สองร้อยสามสิบ นะฮะ ไม่รู้ว่าพอหรือยัง ลองเอา สองร้อยสามสิบ หารหก ดูครับ จะได้รู้ว่าเราทำเป็น ingot ได้เท่าไหร่ แต่ตอนนี้เล่นเกมอยู่ผมไม่สามารถคิดได้ในหัวนะครับผม มัน มันเหนือความเป็นมนุษย์สำหรับผมแล้วนะฮะ สองร้อยสามสิบ ยี่สิบสาม ใช่ไหม สอง หก หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ นะครับ น่าจะได้ประมาณ สี่สิบ ingot นะครับผม อาจจะไม่ถึง สี่สิบ ด้วยซ้ำนะ เพราะนั้นเราต้องขุดเพิ่มแน่นอนนะครับผม ในการทำชุดชุดหนึ่งต้องใช้ไม่ว่าจะแร่อะไรก็ตามนะฮะ ห้าสิบสี่ แร่นะครับผม ตรงนี้เรายังไม่เคยไปนี่หว่า ก็ลองไปดูกันหน่อย มันแปลกดีนะ <coughs> ตอนนี้นี่คือไม่รู้นะครับว่าถ่ายมากี่นาทีแล้วยังไงเท่าไหร่นะ เพราะว่าครั้งนี้ลองถ่ายแบบเต็มหน้าจอดูครับ ขี้เกียจนะ ขี้เกียจปรับอะไรเยอะแยะนะ ก็กดเต็มหน้าจอไปเลยง่ายๆ ใช้ขวานทุบนี่มัน มันเหมือนจะออกนะ อุ๊ย โอ้โห ของอะไรเยอะแยะ นี่ไง spelunker เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ใช้เลยเนี่ย แล้วก็ torch ฟรีนะครับ ระเบิดนะฮะ ระเบิด เอ้า เราเคยมีไม่ใช่เหรอ หายไปไหนแล้ว แพทิน่าเก็บไว้นะ อันนี้เอาไว้ไปสร้างบ้านได้ครับ ส่วน boomstick นี่ขี้หมาครับ ปล่อยเอาไว้ในลิ้นชักนะ อันนี้ dispenser เดาว่าเดี๋ยวจะรกบ้านนะครับ เราก็ปักแม่งแถวนี้แหละ และตรงนั้นก็มี shrine อีกอันนะครับ ไอ้ห้องเล็กๆที่มี ที่มีกล่องแบบนี้เหมือนเขาว่าจะเรียกว่า shrine นะครับผม สำเนียงเป๊ะครับผม shrine shrine
空が雲に隠れつぼみたちが。